สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดนพี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 17 พฤศจิกา 68 จ้า เป็นจังไดแน่เนาะ เฮงปังดังรวยบ่จ้า 145 กับ 37 พะนะ พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ซื้อ 36 63 ออก 37 โอ้ย สุยปิดสุยแปด ขึ้นแต้มลงแต้ม ดวงอีหลีจ้ะ เอา ผู้ใดโชคผู้ใดหมานดีใจนำเด้อค่ะ ผู้ใดบ่โชคบ่หมานสู้ต่อจ้า งวดหน้าแฮ่งได้ยินว่าสัญจร พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย สู้เขาเด้อจ้ะ คลิปนี้เนาะค่ะ สาวบ้านนาได้นำตัวเลขของลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนนำมาฝากพี่ตอนน้อง เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานางเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวพี่น้องเอ้ย เบิ่งจากสายลมรถจ้ะ จักว่าหนาวจักว่าฝนจ้ะ ฝนก็ตก 2-3 มื้อติดแล้วจ้ะ ตกจนกวนชาวนาที่ตากข้าวจ้ะ ข้าวก็เสียหาย เอาสู้ๆ เด้อจ้ะ ผู้ใดตากข้าวก็ได้จ้ะ ช่วงนี้ฝนตกค่ะ ได้ยินว่าพายุสิเข้าถึงวันที่ 23 กะเบิ่งข่าวดุๆ จ้ะ ฟังฟ้าฟังฝนว่าเป็นตาเอาข้าวไปตากบ่เนาะค่ะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้ะ เป็นชาวนานี่ลำบากอีหลีพี่น้องจ้า เอาสู้ๆ ให้กำลังใจค่ะ หรือผู้ใดมีแนวทางเนาะค่ะ อยากวางในช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน สามารถแอด ID Line QR Code นี่แหละค่ะ เป็น QR Code ไลน์ส่วนตัวในคลิปนี้จ้ะ อยู่ต้นคลิปนี่ล่ะ สาวบ้านนาปัก QR Code ไลน์ส่วนตัวทางสาวบ้านนาให้แล้วเด้อค่ะ ผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่องเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็นเลขความฝัน สูตรหวยคำนวณ เลขบอกบุญ หรือผู้ใดฝันแม่นๆ แม่นๆ ได้ตัวแดงจึ่งขึ่ง อย่าลืมเป็นเด็ดขาดค่ะ แบ่งปันทักทายมาได้จ้ะ ทุกเซียนทุกอาจารย์กะยังตามเหมือนเดิมเนาะค่ะ เซียนปากช่องงวดนี้ 3 ตัวตรงๆ 45 ฟันให้เม็ดเดียว ออกของเพิ่นอีหลีพี่น้องจ้า กดติดตามไว้จ้ะ เพิ่นกะยังบ่ปล่อยมาเด้อค่ะ แต่กะนั่นล่ะจ้ะ งวดนี้เนาะค่ะ งวดสิมาฮอด 1 ธันวา 68 เนี่ย เป็นหวยสัญจร สัญจรเดาทางได้ยากพี่น้องจ้า กะนั่นล่ะค่ะ เล่นให้มีสติ ถึงมีดวงซื้อจังใดกะถืกดอกพี่น้อง เอางวดนี้ผู้ใดโชคผู้ใดหมานกะดีใจนำ ผู้ใดบ่โชคบ่หมานกะสู้ต่อจ้ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งตัวเลขลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนงวดหว่างหั้นก่อน ว่าเป็นจังใดมาจังใด เข้าเลขวิ่งตัวใดแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวกะสิให้เบิ่งงวดในวันที่ 1 ธันวา 68 ไปเบิ่งไปฟังพร้อมๆ กัน ฟังจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำเด้อพี่น้องค่ะ อ้าว บ่เว้าหลายใหญ่ไป ไปเบิ่งงวดหว่างหั้นพร้อมๆ กันจ้า เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเลขลุงส่งงวดหว่างหั้นเด้อพี่น้องค่ะ เพิ่นให้มาก็เข้าไปที่แค่เลขวิ่งเนาะจ้ะ เข้าไปที่ 5 เนาะ ออก 145 เข้าบนจ้ะ เลขวิ่งลุงส่งนี่ก็ถือว่าเดินดีแล้วค่ะ แต่เลขจับคู่ก็สิพลาดแน่ แต่งวดก่อนพุ้นก็เข้าเด้อค่ะ เลขจับคู่ 8998 แต่ว่างวดนี้คือพลาดจ้ะ พลาดเลขจับคู่ไปเข้าแค่เลขวิ่ง วิ่งไปที่ 5 ออก 145 จ้ะ เอาตามต่อเด้อค่ะ ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2005 อ้าว เว้าผิดพี่น้องจ้า 1 ธันวา 68 จ้ะ ลุงส่งเพิ่นส่งมาให้แล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งจ้ะ นี่ เลขออกปุ๊บลุงส่งเพิ่นก็ส่งมาแบบนี้เลยจ้ะ นี่ เพิ่นสิเขียนกำกับว่าเลขออกวันจันทร์แบบนี้เลยพี่น้อง จ้ะ อันนี้เป็นตัวเลขลุงส่งเด้อ งวดใหม่จ้ะ เลขออกวันจันทร์วันที่ 1 ธันวา 68 แนวทางรัฐบาลไทยลุงส่งนะคะ บนล่างจ้า วิ่งไปที่ 9 กับ 7 เด้อพี่น้อง ทั้งลุงส่งเพิ่นจะเขียนแล้วก็เพิ่นก็สิขีดเส้นใต้ให้แดงๆ นี่คือเน้นทั้งสองตัวจ้ะ ทั้ง 9 ทั้ง 7 จ้ะ แต่จับคู่นี่มี 98 69 59 97 27 แล้วก็ 57 เน้นให้คือ 98 97 27 59 เน้นให้สี่คู่จ้ะ ไปกลับด้วย ลุงส่งเพิ่นเขียนกำกับไว้จ้ะ สำหรับสามตัวเนาะค่ะ ลุงส่งให้มา 198 197 และ 259 จ้า สามตัวนี้เน้นทุกหางเด้อพี่น้อง ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ค่ะ บางครั้งเลขสามตัวเพิ่นนี่ก็ไปออกสามตัวท้ายฉลากกินแบ่งจ้ะ เป็นแค่แนวทางรัฐบาลไทยเท่านั้น ลุงส่ง โชคดีรวยๆ จ้ะ อันนี้คือตัวเลขลุงส่งในงวดวันที่ 1 ธันวา เดี๋ยวสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนพี่น้องจ้า แล้วก็เปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้า เขียนใส่กระดาษให้แล้วจ้ะ สำหรับตัวเลขนะคะ ลุงส่งเลขวิ่งเงินแสนในงวดวันที่ 1 ธันวา 68 จ้ะ วิ่งบนล่างฟันไปที่ 9 กับ 7 เด้อพี่น้องค่ะ 98 69 59 97 27 57 ค่ะ แต่ว่าลุงส่งเพิ่นเน้นให้คือ 98 59 97 แล้วก็ 27 ตัวเน้นคือสี่หางแค่นั้นจ้ะ แต่ว่าก็ไปกลับนำเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับสามตัวนะคะ ลุงส่งให้มา 198 197 และ 259 จ้า เลขสามตัวนี่มีสองหางจ้ะ สงสัยหยังกะโทรหาลุงส่งได้ที่ 092 853 3765 ค่ะ งวดว่างหันเข้าแต่เลขแล่นเด้อพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวใส่เบิ่งเปรียบเทียบกัน เข้าแค่ 5 เนาะค่ะ ออก 45 145 จ้ะ เสียดายหลายค่ะ ลุงส่งเพิ่นกะให้วิ่ง 8 กับ 5 เนาะ ถ้า 8 มาก็สิ 815 เด้พี่น้อง มันออก 145 เลข 45 นี่เป็นเลขขี้ฮ้ายคักจ้ะ เป็นเลขที่ขี้ฮ้ายคักอีหลีจ้ะ ก็บอกแล้วว่าวันอาทิตย์นี้สิออกเลขขี้ฮ้ายฮ้าย ออกขี้ฮ้ายอีหลี แฮ่งแม่นว่างวดหน้านี่ไปสัญจรนี่จักสิเดาทางได้จั่งใดพี่น้อง กะสู้คือเก่าเนาะ จั่งใดได้เนาะ คนมักตัวเลขจ้ะ คันผู้ใดสงสัยก็โทรหาลุงส่งได้โดยตรงเด้อจ้ะ ตามเบอร์โทรค่ะ อยากสอบถามหรือตัวเลขหรืออยากไปเพื่อนบ้าน ถ้าแม่นว่าลุงส่งเพิ่นมีเพื่อนบ้านค่ะ ติดต่อติดตามเพิ่นได้โดยตรงจ้ะ เลขออกปุ๊บลุงส่งเพิ่นก็สิส่งมาแบบนี้เลย ก็สิหยิบยกมาฝากพี่ตอนน้องจ้ะ เอา เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอเด้อค่ะ แคปหน้าจอเอาจาก 1 ธันวา 68 เลขของลุงส่งเด้อจ้ะ 98 97 59 นี่ มันเข้าโครงการคนละครึ่งทุกงวดเด้พี่น้อง ฟ้าวไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เด้อค่ะ ถ้าฉลากกินแบ่งออกมาเนี่ย ฟ้าวไปหาจับทิ้งไว้ทันทีทันใดโลดค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นพร้อมค่ะ เห็นคลิปนี้ก็รวยๆ ปังๆ นำกันสู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า อย่าลืมนะ มีแนวทางก็แบ่งปันกันได้ ตาม QR code ไลน์ส่วนตัว ทางสาวบ้านนาปักให้จ้ะ ทักทายมาได้โดยตรงเลย คลิปนี้เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ค่ะ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า
ยะถา วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
ค่ะ